เพาะชะอมใส่ถุงเนาะนี่นะ การเพาะชะอมใส่ถุงเนาะ มันกะบ่ได้ยากเนาะค่ะเนาะ เฮากะเอาถุงมานี่ล่ะ ถุงหยังก็ได้นะ แล้วเสร็จแล้วเฮากะเอาใยบักพร้าวน่ะใส่ พอแต่เอาใยบักพร้าวใส่แล้วเฮาก็ไปตัดชะอมนะมาเสียบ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  แล้วเฮาก็หดน้ำให้มันเปียกๆ เนาะ การเพาะชะอมเนาะค่ะเนาะ เพาะง่ายๆ บ่ได้เพาะยากนะ อย่างที่บอกแหละ หาถุงมาเนาะ แล้วก็ไปเอาปุ๋ยบักพร้าวนะมาใส่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ตัดชะอม ชะอม <laughs> เว้าถูกว่าผิด ตัดชะอมให้มันเปียกๆ เอ้ย ให้มันเป็นท่อนเป็นท่อนน่ะ แล้วก็มาปักไว้แบบนี้ล่ะ หดน้ำให้เปียกๆ เลย แรกๆ เลยนะ แรกๆ ในการเพาะนี่ต้องเปียก แล้วมันกะสิติดให้เฮาแบบนี้เนาะ พร้อมที่จะขยายเนาะค่ะเนาะ สำหรับชะอมเนาะ